เฉลิมชนพระพันปีหลวงปวงไทยราช อาศิรวาทประสิทธิ์ดลพิมลสมัย บังคมกราบขอถวายพระพรชัย พระหฤทัยเกษมสารสำราญองค์ สำนึกในพระกรุณาธิคุณล้น บำรุงสุขประชาชนรังประสงค์ พระเสด็จไกลใกล้ทั้งไพรพงศ์ บรรเทาลงทุกราชคลายจนหายไป วโรกาสเฉลิมชนมพรรษา บุญรักษาคุ้มครองพระผ่องใส พระสดชื่นรื่นรมสมพระทัย ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางธิติวรดาเทพเสนา ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอำนาจเจริญ